ถึงเวลาแก้งานอีกหนึ่งเกมแล้วครับ เกมที่อาร์เซนอลครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซันเดอร์แลนด์ครับที่คำลบแรกนะแหมไปพลาดท่าเสียทีครับนะฮะทำแต้มหล่นที่ Stadium of Light ครับบ้านซันเดอร์แลนด์นะวันนั้นอาร์เซนอลเสมอไปน่าจะ2-2มั้งนะครับก็เป็นเกมที่เรียกว่าน่าหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับวันนี้ได้คราวที่เราจะมาแก้งานกันแล้วนะครับผมมีบทสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้าแบบจัดเต็มเลยนะครับและรวมไปถึงความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับมีสถิติที่น่าสนใจมาฝากกันด้วยแล้วก็อยากชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมในคลิปนี้ครับเก่งก่อนเกม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเก่งกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันเช่นเดิมเช่นเคยครับและคลิปนี้ครับเก่งก่อนเกมครับเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านเล่นกับซันเดอร์แลนด์ครับในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 25 ของฤดูกาลครับซึ่งถือว่าเป็นเกมที่มีความสำคัญแล้วครับเพราะว่าเกมนี้ครับจะทำให้อาร์เซนอลครับขยับคะแนนเป็น 9 แต้มได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เนี่ยนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 2 อยู่ 6 แต้มนะครับถ้าเกิดชนะได้อาจจะเป็น 9 แต้มเพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ซิตี้จะต้องไปเยือนแอนฟิลด์ครับนะ ก็ดูกันครับว่าลิเวอร์พูลแชมป์เก่าจะหยุดซิตี้ได้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวมาค่อยๆไล่เรียงกันแล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยครับชวนทุกคนมาเป็นเซียนก่อนเกมกันก่อนครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้คิดว่าอาร์เซนอลจะมีดีพอที่จะคว้า 3 คะแนนได้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยแล้วกันนะครับมาแล้วลุยกันเลยดีกว่านะครับผมบอก status เกมนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเกมนี้เนี่ยจะเล่นกันวันนี้แหละนะครับนะฮะตามเวลาประเทศไทยก็4 ทุ่ม 22 นาฬิกานะครับช่อง Monomax แล้วก็ AIS Play คนดีคนเดิมถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เกมนี้เนี่ยนะครับก็อย่างที่เกริ่นนำไปนะครับอาร์เซนอลเป็นการพบกันของอันดับหนึ่งอย่างอาร์เซนอลนะครับที่มี 53 แต้มก่อนลงสนามเกมวันนี้พบกับซันเดอร์แลนด์ครับแหมไม่น่าเชื่อน้องใหม่ที่มาแรงเหลือเกินครับพวกเขาอยู่อันดับที่ 8 ของตารางครับมีอยู่ 36 แต้มนะครับอาร์เซนอลมี 53 ซันเดอร์แลนด์มี 36 แต้มนะฮะก็ถือว่าแต้มห่างกันพอสมควรแต่ว่าอันดับตารางคะแนนนี่ก็8 กับ 1นะครับก็เป็นเลขตัวเดียวเหมือนกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอเนี่ยเริ่มต้นที่บทสัมภาษณ์ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับมิเกล อาร์เตต้าพูดหลากหลายประเด็นที่น่าสนใจครับ นักข่าวถามอันแรกเลยว่าจะเป็นการแก้งานหรือเปล่านะครับอาร์เตต้าก็บอกว่าก็ถือเป็นหนึ่งเกมที่เราต้องการคว้าชัยชนะเหนือคู่แข่งนะครับก็อาจจะมันก็เป็นอีกหนึ่งเกมแค่นั้นเองอะไรประมาณนี้นะแล้วก็บอกว่านี่คือโอกาสที่เราจะนำห่าง 9 แต้มนะครับในสัปดาห์นี้นะครับอาร์เตต้าบอกว่าก็ทุกแบบมันก็เป็นเกมที่ยากมากแมตช์นี้เป็นเกมที่ยากมากนะครับผมคิดว่า ซันเดอร์แลนด์เนี่ยทำผลงานในฤดูกาลนี้ได้อย่างยอดเยี่ยมนะฮะและสิ่งพวกที่พวกเขาทำมันทำให้เกมนี้เนี่ยมันไม่ง่ายนะครับแล้วก็ จริงๆพูดข้ามไปข้ามมาหลายประเด็นนะฮะเดี๋ยวผมเอาความพร้อมให้จบก่อนก็แล้วกันเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของเลียมโรซีเนียครับที่มีประเด็น ต่อว่าอาร์เซนอลนะครับในเกมที่แพ้อาร์เซนอล 1-0 ในศึกฟุตบอลคาราบาวครับนะเดี๋ยวผมมาเก็บตกประเด็นนี้ให้เอาความพร้อมก่อนนะครับนักข่าวถามถึงอาการบาดเจ็บของบูคาโยซาก้าครับ บอกว่าอาร์เตต้าบอกว่ามีอาการบาดเจ็บที่สะโพกนะครับของตอนนี้อาการบาดเจ็บที่สะโพกของเขาดีมากแล้ว ก็หวังว่าเขาจะกลับมาอยู่กับทีมได้ในเร็วๆนี้นะครับโอเดกาดกับทิมเบอร์นะครับโอเดกาดอาการดีขึ้นแล้วเราเชื่อว่าอาจจะใช้เวลาอีกไม่กี่วันแปลว่าโอเดกาดอาจจะยังไม่พร้อมในเกมนี้นะครับส่วนเยเลนทิมเบอร์พร้อมนะครับแล้วก็ แม็กซ์ดามันนะครับบอกว่าแม็กซ์ดามันยังไม่ได้ฝึกซ้อมกับเราเลยดังนั้นคงต้องรออีกประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ก็น่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ถามว่ามีการบาดเจ็บคนอื่นๆไหมก็ไม่มีแล้วนะครับนี่คือความพร้อมของอาร์เซนอลนะ ทีนี้ผมจะไปประเด็นอื่นๆที่มันฉลับหน่อยก็แล้วกันนะ เรียมโรซิเนียเลยแล้วกันผมว่าหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าถามอะไรกันนะก็อาร์เตต้าถูกถามถึงเรื่องประเด็นโรซิเนียที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อาร์เซนอลนะอาร์เตต้าบอกว่าผมไม่รู้มันก็เป็นความคิดของเขานะครับแน่นอนว่าทุกคนเราเคารพความ เราเคารพทุกคนแน่นอนแต่เมื่อใดก็ตามครับที่มีใครคนใดคนหนึ่งของทีมถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าไปทำอะไรที่ไปรบกวนเขาอะไรประมาณนี้เราก็พร้อมที่จะขอโทษแล้วก็จบแค่นั้นนะครับมันเป็นเรื่องปกติในฟุตบอลครับโดยเฉพาะช่วงซ้อมของผู้รักษาประตูเนี่ยช่วงวอร์มอัพเนี่ยนะครับคือ ถ้าใครไปดูที่สนามเนี่ยหรือว่าดูถ่ายทอดสดก่อนเกมสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณจะเห็นว่านักบอลมันจะมาวอร์มกันครึ่งสนามแบ่งกันครึ่งๆนะครับผู้ตัดสินไม่ใช่ผู้ตัดสินผู้รักษาประตูจะมีการโยนบอลยาวข้ามไปข้ามมาอะไรเงี้ยมันอาจจะมีบอลหล่นทะลักข้ามฟากไปบ้างเนี่ยอาร์เตต้าบอกว่ามันเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่ต้องมาวิจารณ์กันนะครับหมายถึงว่าอาร์เตต้าก็จะไม่วิพากษ์วิจารณ์อะไรกลับไปที่เลียมโรซิเนียนะไม่ได้หมายความว่าเลียมโรซิเนียไม่ควรวิพากษ์วิจารณ์นะครับประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็ พูดถึงบรรยากาศในวันที่ชนะเชลซีได้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นพลังงานเชิงบวกที่มันยอดเยี่ยมจริงๆในการชนะเกมใหญ่กับทีมที่แข็งแกร่งอย่างเชลซีและความจริงที่ทำให้เราได้ไปเล่นที่เวมบลีย์ และผลการแข่งขันมันทำให้เราได้ไปเล่นที่เวมบลีย์นะครับซึ่งมันน่าตื่นตาตื่นใจนะครับตื่นเต้นแน่นอนและนั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องการนะครับเราต้องการ เราสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นของแฟนบอลและของพวกเราก็เช่นกันซึ่งเป็นเรื่องที่ดีดังนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมไปต่อเดินหน้าไปต่อนั่นเองนะครับ แล้วก็ถูกพูดถึงเกมเมื่อคำรบแรกที่เจอกันที่ Stadium of Light แล้วเสมอกัน2-2ครับอาร์เตต้าบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากครับมีโค้ชที่ดีมีผู้เล่นที่ดีหลายคนมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะเล่นแบบไหนอย่างไรและพวกเขาก็ทำได้ดีมากคุณเห็นผลของการแข่งขันไปแล้วนะครับดังนั้นก็เราก็ทำได้กับทีมอื่นๆได้ด้วยนะครับดังนั้นพวกเราก็ ต้องคาดหวังนะแต่เราก็จะทำผลงานให้ดีที่สุดในเกมนี้นะครับ แล้วก็พูดถึง บรรยากาศนะเขาบอกว่าดีที่สุดเลยครับวันเกมนี้เนี่ยตอนก่อนเกมเนี่ยบรรยากาศจะดีที่สุดเท่าที่เราเคยมีมาเราทุกคนพร้อมเต็มที่นะครับในเวลาที่แข่งขันเวลาแข่งขันคือ บ่าย 3ที่อังกฤษนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเราต้องการเข้าสู่ช่วงสำคัญของฤดูกาลเรารู้ว่าทุกเกมมันมีความหมายมากนะครับเราจึงต้อง เข้าไปสนามด้วยพลังงานแบบนั้นเราจึงต้องการแบบพลังงานก็อ้อนแฟนบอลเล็กน้อยให้แบบเหมือนแบบไปทำให้บรรยากาศในสนามมัน น่าเกรงขามอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงไคฮาแวร์ตหน่อยนะครับเขาบอกว่าเรา ดีใจที่มีเขาอยู่ในทีมนะครับเขานำสิ่งใหม่ๆมาสู่ทีมนะครับและก็การที่เขาสามารถผสมผสานรูปแบบการเล่นได้และเขาก็สามารถแสดงให้เห็นในระดับท็อประดับนี้ได้ทันทีหลังจากหายจากการบาดเจ็บนะครับนั่นเป็นสิ่งที่น่าประทับใจมากสำหรับไคฮาแวร์ตนั่นเองนะครับ แล้วก็พูดถึงอื่นๆอะไรอีกไหม จริงๆมีแวะไปถามถึง ประเด็นแรมไอโรซีเนียนิดหน่อยนะแต่ผมว่าข้ามไปก็แล้วกันนะแล้วมีพูดถึงยิงนอกกรอบเขตโทษ นะครับบอกว่าเหมือนอาร์เซนอลเนี่ยมียิงนอกกรอบเขตโทษมากขึ้นนะฮะอาจจะบอกว่าใช่นะครับยิ่งมีผู้เล่นหนาแน่นในกรอบเขตโทษแล้วก็มีการปะทะกันมากเท่าไหร่ครับการทำประตูก็ยิ่งมากยากมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการเล่นแบบ Open Play นะครับดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ชัดเจนครับเราต้องหาทางอื่นผมก็ไม่แปลกใจครับที่จำนวนอะไรแบบนี้มันจะเพิ่มขึ้นคุณภาพของผู้เล่นก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะครับซึ่ง มันเคยเกิดขึ้นในเกมบาสเกตบอลมาแล้วเพราะฉะนั้นอย่างยิ่งครับการเล่นแบบ2คนเป็น3คนสถิติก็สูงมากขึ้นนะครับมันก็ไม่ง่ายนักที่จะทำประตูได้อย่างต่อเนื่องจาก คนที่อยู่หน้ากรอบเขตโทษอะไรประมาณนั้นนะมันก็เลยการยิงนอกกรอบเขตโทษก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธหนึ่งนั่นเองนะครับ โอ้จริงก็บนนี้สัมภาษณ์ยาวมากเลยนะแต่คงไปไม่ครบหมดทุกประเด็นนะมีอันนึงที่น่าสนใจผมว่า รับมือกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภายนอกสโมสรอย่างไรกับโอกาสการคว้าแชมป์ อาร์เตต้าบอกว่าก็ไม่ได้มีเวลามากนะก็คือเหมือนแบบไม่ต้องไปสนใจอะไรพวกนี้นะครับตอนนี้มีสมาธิกับเกมการฝึกซ้อมและก็การวางแผน จน ทางข้างหน้ายังยาวไกลอะไรประมาณนี้นะมันก็เป็นเรื่องปกติเรื่องของเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับความคาดหวังอะไรประมาณนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีไม่ว่าจะเป็นคำติหรือคำชมนะครับเชิงบวกอะไรพวกนี้นะครับผมคิดว่าเราอยู่ที่นี่เพื่อเรียนรู้และพัฒนาและความจริงที่ว่าเรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยมันสำคัญมากที่สุดในท้ายที่สุดนั่นเองนะครับก็ต้องรอดูปลายฤดูกาลนะ มีอะไรน่าสนใจอีกพูดถึงกรณีชาก้าหน่อยนะครับในการเล่นให้กับซันเดอร์แลนด์นะครับ แล้วก็กลับมาเล่น Premierleague นะอาร์เตต้าบอกว่าการที่เขากลับมาเล่นใน Premierleague เนี่ยนะครับในวงการฟุตบอลเนี่ยนะครับเขาใช้อยู่เวลาห่างจากครอบครัวค่อนข้างนานนะครับและนั่นเป็นส่วนสำคัญในการตัดสินใจที่ทำให้เขาเนี่ยออกไปจากทีมส่วนผล ผมไม่แปลกใจเลยเพราะผมรู้จักนิสัยเขาดีเมื่อคุณให้บทบาทกับเขาเขาก็จะคว้ามันทันทีอย่างแท้จริงและเป็นแบบที่น่าทึ่งผมมีความสุขมากที่ได้เห็นเขาทำแบบนั้นเลยแบบนี้ก็เหมือนดีเล่นดีกับซันเดอร์แลนด์ก็ดีใจด้วยอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ถามว่าถ้ากรานิต ชาก้าอนาคตไปเป็นโค้ชเนี่ยจะทำได้ดีไหมนะครับอาจจะบอกว่าถ้าเขาตัดสินใจแบบนั้นผมคิดว่าเขาจะเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมแน่นอนครับนะฮะแล้วก็ถูกถามถึงเรื่องคว้าแชมป์หลายรอบมากเลยนะอีกสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ อาร์เตต้าบอกว่าคำตอบมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับผมคิดว่าเราเคยอยู่ในสถานการณ์มีถามว่าแบบเป็นผู้ตามกับเป็นผู้นำอะไรเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็บอกว่าอยู่แต่สถานการณ์เราเคยเป็นทั้งแบบนั้นมาแล้วนะครับทั้งเป็นผู้นำและเป็นผู้ตามมาแล้วในไม่กี่ปีที่ผ่านมาสุดท้ายก็ต้องโฟกัสในสิ่งที่ทำในแต่ละเกมทำผลงานให้ดีที่สุดนะแล้วเดือนพฤษภาคมเราก็มาดูอีกทีหนึ่งว่า เป็นยังไงประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์แบบเกือบจะจัดเต็มกันแล้วกันจริงๆก็จัดเต็มแล้วนะครับใครอยากจะอ่านเต็มๆครับไปที่เว็บไซต์สโมสรได้เลยนะครับ arsenal.com นั่นเองมากันที่ความพร้อมของทั้ง2ทีมกันหน่อยแล้วกันนะครับคู่นี้เนี่ยเรียกว่าแหมเจอกันคำรบแรกเนี่ยโอ้โหทางซันเดอร์แลนด์นี่ทำเราเจ็บแสบเลยนะครับเจอกันคราวนี้ก็เรียกว่าเป็นการแก้งานก็แล้วกันอาร์เซนอลไม่พร้อม4คนครับก็มีมาร์ตินโอเดกาจะไม่พร้อมในเกมนี้บุกโยซาก้าด้วยเช่นกันแล้วก็รวมไปถึงมิเกลเมริโนเจ้าหนูแม็กซ์ดาแมนอีกคนหนึ่งส่วนเจเลนทิมเบอร์ที่เขาถามเนี่ยวันนี้พร้อมลงเล่นนะครับส่วนซันเดอร์แลนด์เนี่ยก็มีตัวไม่พร้อมด้วยครับคนหลักๆก็จะเป็นกรานิตชาก้านะครับแล้วก็รวมไปถึง เบอร์ทานตาโอเร่นะครับจะไม่พร้อมในเกมนี้ด้วยนะครับทำให้หน้าตา 11 ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับอาร์เซนอลจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูจะกลับมาใช้เดบิดรายาครับแล้วก็กองหลัง 4 คนครับเจเลนทิมเบอร์ยืนขวาครับซ้ายเนี่ยผมให้อินคาบิเย่ก่อนเลยนะวันนี้คาราเฟลลี่พร้อมแล้วนะครับคือคาราเฟลลี่ก็สลับได้ด้วยนะแต่โหอินคาบิเย่มันเล่นล่าสุดกับเชลซีอ่ะเล่นดีดีผมก็เลยคิดว่า ก็ไม่น่าเปลี่ยนปะวะนะครับผมให้อินกาบิเย่ก่อนนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาล์ฟครับเป็นกาเบรียลมาเกาเยสจับคู่กับวิลเลียมซาลิบาครับกองกลางครับจะใช้มาตินซูบิเมนดี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับครับเดคแคนไรส์เป็น box to box ถ้าโอเดกาไม่พร้อมจริงๆก็จะถึงคิวของเอเบลิชีเอเซ่ครับส่วนแนวรุกครับวันนี้เนี่ยบูคาโยซาก้าถ้าไม่พร้อมโนนี่พร้อมครับโนนี่มาดูเอเก้ครับจะเป็นตัวจริงซ้ายจะเป็นเลียนโดตอสซาแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าจะเป็นวิกตอร์เยเคเรสนั่นเองนะครับส่วนทีมเยือนครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะมาแบบไหนแต่ผมเดาว่าจะมาเล่น3ประการหลังแบบเซนเตอร์แบ็กอะนะครับเล่น5หลังอะเหนียวเหนียวแน่นๆไปเลยนะผมเดาว่างั้นนะครับอ่ะ ผมเดาว่าจะมาในระบบ 5-4-1 นะครับผมเดาว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าบางเกมเนี่ยเขาก็จะมีปรับเล่น4กองหลังบ้างอะไรบ้างแต่ว่าดูจากเกมที่แล้วแล้วก็ทำได้สำเร็จเนี่ยเขาน่าจะมาเล่นรับลึกๆครับนะฮะ11 ผู้เล่นตัวจริงของซันเดอร์แลนด์ครับผู้รักษาประตูจะเป็นโรเบนรูฟนะครับแล้วก็กองหลังครับ5 คนเลยนะครับก็จะมีทางด้าน นอดีมูกิเล่นะครับแล้วก็มีแดเนียลบัตลาร์นะครับอันนี้เป็นอดีตเด็กเก่าของเรานะก็เป็นหนึ่งในเซนเตอร์แบ็กร่างยักษ์นะครับเกมที่เราทำประตูใส่เราได้ด้วยนะครับแล้วก็มี อัลเดเรเต้นะครับแล้วก็มีไทรฮูมแล้วก็เรนิลโดอีกคนหนึ่งนะครับเรนิลโดนี่ก็จะเล่นเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับส่วนกองกลางครับจะนำทัพมาโดยทางด้านของโนอาซาดิกี้ครับเมื่อไม่มีกรณิตชาก้าครับเขาก็คงเป็นห้องเครื่องคนที่จะขับเคลื่อนนะครับในกองกลางของ ซันเดอร์แลนด์ชาวคองโกคนนี้นะครับรวมไปถึงครับนี่ครับเอนโซเลเฟครับอีกคนหนึ่งครับที่จะมาสอดประสานกันนั่นเองนะแล้วก็จะมีตัวทำเกมครับอย่างทางด้านของเตาบี้นะครับแล้วก็ดิเยร่าครับก็จะเป็นคนที่จะประสานกันในการขึ้นเกมนะส่วนแนวรุกครับส่วนหน้าตัวเป้าคนเดียวครับก็จะใช้ไรอันบ๊อบเบ้นะครับ ไรอันบ๊อบบีดิบ๊อบบีบ๊อบเบ้เนี่ยนะครับก็เป็น กองหน้าตัวเป้าของเขานะครับซึ่งก็เป็นตัวแสบของเราเลยนั่นเองนะครับอ่ะสถิติกันหน่อยดีกว่านะครับคู่นี้ครับเป็นการพบกันแบบที่เรียกว่าแก้งานกันหน่อยนะครับอาร์เซนอล5เกมหลังสุดพวกเขาชนะ4แพ้1ครับขณะที่ซันเดอร์แลนด์ครับพวกเขาชนะ3เสมอ เสมอไม่มีแพ้2นะครับอาร์เซนอลกับซันเดอร์แลนด์เหมือนกันคือคู่นี้ไม่เสมอกันนะครับไม่5เกมหลังสุดพวกเขาไม่เสมอกันเลยนะครับอ่ะแล้วก็ เกมการพบกันแบบ head to head นะครับ5เกมหลังสุดครับอาร์เซนอลไม่แพ้ซันเดอร์แลนด์เลยนะครับโดยที่อาร์เซนอลชนะได้3ครั้งเสมอกัน2ครั้งนะล่าสุดก็เสมอกัน2-2นั่นเองนะครับนี่คือซันเดอร์แลนด์กับอาร์เซนอลนะทีนี้มาคาดการเกมกันหน่อยดีกว่าครับทุกคนนะครับผมว่าเกมนี้เนี่ยน่าสนุกครับนะเป็นเกมที่ซันเดอร์แลนด์ฤดูกาลนี้เนี่ย แข็งแกร่งจริงนะครับไม่งั้นไม่อยู่อันดับ8ของตารางหรอกนะครับแต่ก็ ถ้าถามผมนะก็มีช่องให้เจาะนะครับ ไม่ใช่ว่าเจาะไม่ได้นะครับก็อาจจะเจาะได้ผมลืมอีกสูตรหนึ่งว่ะผมว่าอาร์เซนอลอาจจะใช้ไคฮาวเวิร์ดในการเป็น playmaker ก็ได้นะผมลืมอีกสูตรหนึ่งถ้าเป็นไคฮาวเวิร์ดเนี่ยโอ้โหน่าคิดนะครับ คู่นี้เนี่ยนะครับถ้าซันเดอร์แลนด์มารับลึกจะเป็นเรื่องน่ารำคาญของอาร์เซนอลเลยครับเพราะว่าโหซันเดอร์แลนด์เกมรับแม่งเหนียวจริงนะครับแต่ว่าเล่นที่เอมิเรตสเตเดียมนะผมก็เชื่อว่าอาร์เซนอลมีดีพอที่จะเจาะแนวรับของซันเดอร์แลนด์ได้นะผมยังเชื่อว่าอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายครองบอลแล้วก็บุกเข้าใส่นะครับส่วนจะทำประตูได้ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรเนี่ย ไม่กล้าบอกว่าถล่มเลยครับไม่เชื่อว่าถล่มด้วยนะครับผมคิดว่าอาจจะชนะกันด้วยสกอร์แบบไม่เยอะมากนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะมีระยะห่างถึง2ประตูได้นะอ่ะ ผมฟันธงว่าอาร์เซนอลจะชนะ2-0ก็แล้วกันนะครับหวังว่าจะเก็บ clean sheet ได้คือซันเดอร์แลนด์เนี่ยแนวรุกเขาไม่ได้จี๊ดจ๊าดอะไรขนาดนั้นนะในมุมมองผมนะผมมันก็ไม่ได้ถึงขั้นน่ากลัวอะไรมากนะครับแต่ว่าแนวรับต่างหากที่เป็นหัวใจของซันเดอร์แลนด์ในฤดูกาลนี้นะคนที่เป็นคนออกบอลหัวใจเกมบัญชาเกมอย่างกรนิชชาก้าไม่พร้อมเนี่ยก็ทำให้ซันเดอร์แลนด์ยวบยาบไปพอสมควรครับและยิ่งเล่นเป็นเกมเยือนเนี่ยผมก็ยิ่งเชื่อว่าอาร์เซนอลน่าจะทำได้ดีกว่านะครับเจ้าบ้านน่าทำได้ดีกว่านะครับซันเดอร์แลนด์เยือนมาก็ไม่น่าที่จะเรียกว่าสร้างความปวดหัวให้กับอาร์เซนอลได้มากนักนะอ่ะ 2-0 ถึงตาคุณแล้วครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้คิดว่าอาร์เซนอลจะคว้า3คะแนนได้หรือเปล่าคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับและ ถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามเก่งกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยครับเดี๋ยวหลังเกมเรามาดูกันว่าไอ้ที่เราเป็นเซียนก่อนเกมเนี่ยมันใกล้เคียงบ้างไหมอ่ะผมว่าจ๋องจูนนะครับทุกคนคิดว่าเท่าไหร่คอมเมนต์ได้เลยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับเจอใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ